สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้ใช้ Facebook ศิริศักดิ์ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุว่าบันทึกไว้เหตุการณ์ระทึกขวัญที่สุด 19:45 น.รับแจ้งจาก 1669 ชายไทยกินยาเบื่อหนู มีอาการปวดท้องให้กู้ชีพออกรับที่บ้าน ญาติเร่งให้รถออกรับโดยเร็ว บอกผู้ป่วยปวดท้องมาก 19:46 น.ซักถามอาการทางโทรศัพท์ ปฏิเสธการใช้ substance และพยายามบอกให้ทีมไปให้เร็ว 19:47 น.ทีมออกรับ โดยมีพยาบาล 1 คน AEMT 1 คน EMTB 1 คน และพนักงานขับรถอีก 1 คน 20:15 น.ถึงซีน บ้านผู้ป่วยต้องเข้าไปสุดซอยและเป็นซอยตัน ชาวบ้านใกล้เคียงออกมาดูที่หน้าบ้านตัวเองมากมาย บางคนออกมาเดินที่ถนนภายในซอยโดยมีท่าทีแตกตื่น เวลาเดียวกันมีสุนัข 3 ตัวเห่าและพยายามวิ่งตามรถกู้ชีพ ซึ่งขัดขวางต่อการปฏิบัติงานทำให้ทีมไม่สามารถออกไปประเมินคนไข้ได้เพราะซีนไม่เซฟ ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดังตุบที่หลังคารถเหมือนของแข็งกระทบหลังคา แต่มองไม่เห็นว่าเป็นอะไร เพราะรอบเป็นป่ามืดสนิทไม่มีแสงสว่างนอกจากแสงจากตัวรถ และชาวบ้านเริ่มแตกตื่น ต่อมาได้ยินเสียงเลื่อยไฟฟ้า จากนั้นก็ได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนว่าอย่าทำเขา วินาทีนั้นสถานการณ์เริ่มไม่ดี จึงให้คนขับรถล็อกประตูและรีบถอยออกจากซีน ซึ่งซีนมันเป็นซอยตัน และแคบมากต้องเข้าออกทางเดียว ทันใดนั้นได้ยินเสียงดังจากท้ายรถ พนักงานขับรถมองกระจกมองข้างเห็นคนไข้เอาเลื่อยไฟฟ้าเข้ามาเฉือนกระจกประตูท้ายรถ ซึ่งมี EMTB อยู่ท้ายรถ ซึ่งหลบได้ทันไม่ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นคนไข้ก็ใช้เลื่อยไฟฟ้ามาเฉือนกระจกด้านข้างซ้ำบริเวณใกล้เคียงกับบริเวณส่วนหน้ารถตู้ที่มีเจ้าหน้าที่โดยสารอยู่ ขณะนั้นทุกคนในรถพยาบาลหลบเข้าไปใต้ท้องรถเพื่อป้องกันอันตราย และร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวเหมือนกำลังเผชิญกับอันตรายความตาย ทุกคนเพ่งมองไปรอบตัวรถว่าใครคือคนทำและคนทำอยู่ทิศทางไหน แต่มองไม่เห็นเลยเพราะรอบข้างมืดมากเหมือนเราเป็นเป้า เราร้องขอความช่วยเหลือให้หยุดแต่ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากต้องรีบออกจากจุดนี้ไป ท้ายที่สุดพนักงานขับรถทำหน้าที่ได้ดีมาก พยายามกลับรถในช่องทางแคบโดยเร็ว และพาทุกคนออกจากพื้นที่อันตรายมาได้โดยปลอดภัย ทั้งนี้สภาการพยาบาลได้ออกแถลงการณ์กรณีเหตุพยาบาลวิชาชีพและบุคลากรทางการแพทย์ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายขณะออกให้บริการแพทย์ฉุกเฉิน ตามที่ได้เกิดเหตุการณ์พยาบาลวิชาชีพและทีมบุคลากรทางการแพทย์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์คับขันจนอาจเกิดอันตรายต่อชีวิต ขณะออกให้บริการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 เนื่องมาจากผู้รับบริการแจ้งเหตุฉุกเฉินและให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้รถพยาบาลได้รับความเสียหาย และส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ให้บริการ สภาการพยาบาลในนามผู้ประกอบการวิชาชีพพยาบาลและผดุงครรภ์ขอชื่นชมทีมบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลวิชาชีพในเหตุการณ์ดังกล่าวที่ได้ทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่ในภาวะฉุกเฉินด้วยความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถยึดประโยชน์ผู้ป่วยเป็นสำคัญ อย่างไรก็ตามในการขอรับบริการการแพทย์ฉุกเฉินขอความร่วมมือให้ผู้ป่วยหรือครอบครัวที่เป็นผู้รับบริการโปรดให้ข้อมูลการเจ็บป่วยตามความเป็นจริงเพื่อให้พยาบาลวิชาชีพรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มศักยภาพรวดเร็วมีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งนี้สภาการพยาบาลจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของบุคลากรทั้งในและนอกสถานพยาบาลสภาการพยาบาลเชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านมีกำลังใจและพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ให้บริการที่ปลอดภัยแก่ประชาชนในทุกสภาวะความเจ็บป่วยต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ